Good Morning World
你好อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณศิวัตรา
นี่ หนีเห่าครับ
你好คุณมิสรี你好คุณสุชาติแล้วก็ป้าเจียหาวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
อือหื
เสียงสดใสมาเหมือนเคยนะครับ
อ ค่ะอยากจะให้เล่าถึงประเด็นร้อนนะคะในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วล่ะว่ามันเป็นข่าวลวงแน่นอนสำหรับประเด็นคุณสีจิ้นผิงนะคะแต่ว่าอยากจะให้คุณศิวัตราเล่าถึงที่มาเอามันมายังไงทำไมถึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เล่าให้ทั้งสองท่านคุณผู้ฟังฟังอย่างนี้ละกันเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์คิดว่า3วันค่ะประเทศไทยสื่อไทยให้พื้นที่ข่าวนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรและที่สำคัญก็คือว่ามาจนถึงวันนี้วันอังคารละเราก็ น่าจะได้มีโอกาสรู้ต้นสายปลายเหตุว่ามาจากไหนอะไรยังไงตามที่มีหลายๆผู้เชี่ยวชาญเล่าไปเพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองที่จะมาเล่าขอเล่าเป็นเรื่องของที่อยู่ในจีนแล้วกันการที่ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนจีนเพราะว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยที่นักวิเคราะห์อะไรใครๆต่างๆออกมาเล่าน่าจะยังไม่มีมุมนี้
ฮะ
ค่ะ
คือถ้าใครอยากจะฟังว่าต้นสายปลายเหตุมาจาก เริ่มต้น Account Twitter หรืออะไรไปหาอ่านเอาไปหาดูเอาเพราะว่าน่าจะมีเยอะละ
ฮะ
แล้วก็เล่าถึงบรรยากาศเกี่ยวกับในประเทศจีนแล้วกันก็คือตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยมีสื่อไทยหลายเจ้าก็ทักมาถามว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะคือสถานการณ์ในปักกิ่งเนี่ยก็คือปกติ คน
อืม
ก็ ตอนแรกเนี่ยดิฉันก็มีความงงๆว่าฮะทำไมถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
<laughs> คนที่นู่นงงอะ
<laughs> อหย่างว่า
ฮะอะไรนะ
ใช
อะไรเหรอปฏิวัติอะไรกัน
่ เพราะว่า
ค่ะ
มันจะมีอย่างนี้ต้องเล่าให้คุณอิสรีคุณสุชาติคงฟังว่ามันมีความคอนทราสต์ในขณะที่เราเองเนี่ยเปิดWeChat เนี่ยมันก็จะมี moment ก็คือคล้ายๆเป็นมินิ Facebook นะก็จะอัปเดตว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างในปักกิ่งอะไรเงี้ยในขณะที่ฟีดคนไทยก็เริ่มมาแล้วมีข่าวนี้ว่าเนี่ยเกิดการยึดอำนาจอะไรเงี้ยไปดูฟีด WeChat เพื่อนๆในปักกิ่งทั้งไทยต่างประเทศคนจีน ทุกคนกินข้าวทุกคนไปเที่ยวทุกคนแบบกำลังปาร์ตี้อยู่ก็เกิดความ
ปกติมาก
คอนทราสต์อย่างรุนแรงก็เลยลองทักไปถามเพื่อนคนจีนว่า มีข่าวนี้ทราบไหมปรากฏว่าก็มีคนเฉลยให้ดิฉันฟังว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะในจีนเองมันก็มีนะไม่มันก็ไม่ใช่ไม่มีก็คือคนแต่ว่าคนจีนที่จะรู้เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งคนจีนที่รู้ภาษาต่างประเทศ
อืม
เช่นรู้ภาษาไทยรู้ภาษาอังกฤษรู้อะไรเงี้ยแล้วก็มีความสามารถในการที่เพราะว่าเวลาที่เราจะออกไป
ม
สื่อโซเชียลข้างนอกประเทศจีนที่ไม่ใช่ของเขาเนี่ย
ค่ะ
สมมติไป Twitter เงี้ยเราจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษในโทรศัพท์มือถือมีโปรแกรมที่อาจจะเรียกว่า VPN คือคนจีนที่รู้เรื่องอ่ะก็คือเป็นคนจีนกลุ่มหนึ่งซึ่งก็เป็นกลุ่มนั่นแหละที่หนึ่งรู้ภาษาต่างประเทศสองก็คือสามารถ access เข้าไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กในต่างประเทศได้แต่ว่าพอถามว่าอ้าวแล้วรู้แล้วเป็นยังไงคือส่วนใหญ่คนเหล่านี้พอเวลารู้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนมี mindset ที่เหมือนกันค่ะ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นด้าน pro หรือว่าไม่ได้ pro ท่านปทนเนี่ยพูดอย่างนั้นแล้วกัน
ฮะ
ทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าดิฉันถามมากกว่าหนึ่งคน
อืม
แล้วก็คือคุยกับคนจีนหลายคนเขาก็ทุกคนก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และสิ่งที่มันดูและรู้สึกว่าโอ้โหตายละคนไทยตื่นเต้นจนเกินเหตุคืออะไรรู้ไหมคะในขณะที่คุณกำลังออกข่าวว่า
อืม
ท่าน ถูกยึดอำนาจพูดอย่างนี้
ฮะ
ในขณะที่ข่าวจากสื่อทางการของจีนออกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไทยเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ที่เวที UN วันที่ 23 ก็คือวันศุกร์คือยังเจอกันอยู่เลยแล้วก็เจอกันด้วยความแบบราบรื่นมากคือจริงๆแล้วว่าพอถามไปทางจีนเนี่ยจีนบอกโอ้สิ่งที่อยากจะบอกกับไทยไม่ใช่ข่าวที่ออกไปนะ
อืม
คืออยากจะบอกว่าตอนนี้ สิ่งที่อยากจะทำมากที่สุดก็คือการเชื่อมโยงในเรื่องของภาคโลจิสติกส์ผ่านทางรถไฟจีนลาวไทยคือเหมือนกับว่าในปีนี้ตัวเลขการขนส่งสินค้าจำนวนผลิตภัณฑ์สินค้ามันเพิ่มขึ้นมากคนจีนส่วนใหญ่ที่พอเวลาได้มีโอกาสพูดคุยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเอ๋ทำไมในไทยถึงกระพือข่าวนี้แล้วก็กระพืออย่างรุนแรง พอถามไปลึกๆค่ะว่าอ้าวอย่างเงี้ยสมมุติว่ารู้แล้วในจีนก็รู้มาก่อนเมืองไทยด้วยเขาบอกว่าเขารู้มาตั้งแต่แบบเหมือนวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าใครทำทำไมเพราะว่าดิฉันเชื่อว่ามีหลายคนมีคำถามเนาะก็อยากจะรู้ว่าใครทำทำไมอะไรเงี้ยคนจีนบอกไม่รู้แต่ถ้าสมมติว่า จากความคิดเห็นส่วนใหญ่ที่คุยกันเขาก็จะมองว่า น่าจะเป็นฝั่งตะวันตกทำซึ่งโอเคก็ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีแต่คนออกมาวิเคราะห์แต่มันไม่ได้มีคนที่รู้สึกว่า พูดได้จริงๆว่าใครที่เป็นคนทำจริงๆแต่เขาคนจีนก็มองว่าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องไร้สาระสองก็คือมองว่าเป็นตะวันตกทำถามว่าอ้าวไปใส่ร้ายตะวันตกปะเนี่ยทำไมแบบไปบอกว่าเป็นตะวันตกทำเขาบอกว่าอ๋อก็
อืม
แน่นอนว่าการประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในกลางเดือนหน้าสมัชชา 20 เนี่ยน่าจะเป็นการประชุมที่แบบดูใหญ่มากเขาก็เลยมองว่าอาจจะมีการขัดขวางการพัฒนาของจีนเขาก็ถามว่าคุณว่าตอนนี้ใครล่ะที่ไม่อยากให้
อืม
เกิดการประชุมอย่างราบรื่นเพราะว่าจริงๆแล้วว่าการประชุมในครั้งนี้สำหรับคนจีนเนี่ยมีความสำคัญและสิ่งที่รู้สึกว่ามีความคอนทราสต์มากยิ่งกว่าในขณะที่ดิฉันก็คืนวันเสาร์ใช่ไหมคะก็ดูหน้าฟีดของสื่อสังคมออนไลน์ของไทยเนี่ยมันก็ผุดๆขึ้นมาเรื่อยๆคนก็โทรมาถามเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่ก็ไปดูว่าทางจีนเนี่ยนำเสนอข่าวอะไรปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะคนจีนสนใจในช่วงที่คนไทยกำลังสนใจเขาเนี่ยว่ามันเกิดอะไรในบ้านเมืองคนจีนสนใจว่า7วันน่ะที่จะไปที่จะได้หยุดวันชาติก็คือตั้งแต่วันที่1ถึง7ตุลาคมเนี่ยเดินทางไปไหนจะต้องกลับมาจะต้องกักตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันมีมาตรการใหม่ออกมาก็คือออกมาในวันคือดิฉันรู้สึกว่าโอ้มันก็มีความคอนทราสต์อย่างรุนแรงอยากจะ
อืม
คือในค่ำคืนนั้นน่ะได้มีโอกาสพูดกับหลายคนแล้วก็อยากจะตะโกนบอกใครหลายคนที่พยายามจะพูดว่าไม่จริงมันมีมูลหรือเปล่ามันอะไรคือในความเป็นจริงอ่ะแม้ว่าหลายคนพยายามที่จะสอบถามมาแล้วก็คำตอบซึ่งมันเป็นคำตอบจริงๆนะเพราะว่าเราอ่ะติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดแล้วเราได้ออกไปเดินออกไปเห็น คือทุกคนที่ถามมาดิฉันจะตอบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติแต่ว่าความ
อืม
น่าตกใจคือว่า ดูเหมือนไม่มีใครเชื่อ
อืม
แต่กลับเชื่อในสิ่งที่ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหน
คือ อืม อืม
ก็ได้พยายามอธิบายไปว่าไม่มีนะคะทุกอย่างปกติแล้วทุกคนที่ถามก็หายไปเพราะรู้สึกว่าคำตอบอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ตรงใจมากแต่ก็
ตรงใจที่เขาอยากจะได้ยิน
เออฟัง
มัน
ใช่
คุณศิวัตราเนี่ยนะคะข่าวลือข่าวลวงเนี่ยมันสามารถที่จะลุกโหมสะพัดเป็นไฟลามทุ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกใจหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอู้มันมีสีสัน
ฮะ ใช่ สีสัน
อืม
มันเป็นเพราะว่าแต่หลังจากที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยกลับจากการประชุมเซี่ยงไฮ้ Cooperation แล้วก็เลยต้องกักตัวด้วยหรือเปล่าฮะเลยเหมือนท่านหายไปจาก วงสื่อไม่มีภาพปรากฏไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
คือดิฉันเล่าคุณสุชาติฟังอย่างนี้ทุกคนนะคะคือคนที่มีความรู้สึกว่า อาจจะ ตั้งข้อสันนิษฐานไปว่าทำไมถึงหายไปทำไมถึงมี flight cancel มีอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยก็คือว่าตอนที่
พายุมันเข้า <laughs> ไฟก็ต้อง cancel
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่า ท่านไปประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่อุซเบกิสถานเนาะแล้วก็
ฮะ
พอในคือด้วยความที่ว่าโดยปกติแล้วอ่ะการเดินทางของ ผู้นำระดับสูงของจีนเนี่ยคือมันก็มีเรื่องของความปลอดภัย security เขาก็ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดแต่เท่าที่ทราบมาอย่างเช่นท่านรัฐมนตรีหวังอี้เวลาที่ท่านเดินทางไปไหนท่านกลับอ่ะท่านก็ต้องกักนะ
อืม
อืม
ก็คือท่านก็ต้องกักคือกักตัวอยู่รอบนอกของปักกิ่งก็คือกฎที่ผู้นำจีนใช้อ่ะ
ฮะ
ก็คือการที่เขาอ่ะใช้กับประชาชนนั่นแหละเพราะฉะนั้นดิฉันก็เชื่อว่าท่านปทนเนี่ยท่านก็คงจะต้องก็กักน่าจะกักเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะมีจังหวะที่อาจจะไม่ได้มีการออกข่าวไม่ได้มีอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ท่านก็อาจจะมีจังหวะที่เงียบไปแล้วก็เป็นจังหวะที่ว่าคนที่จ้องว่าจะโจมตีก็เลย โจมตีขึ้นมาในขณะเดียวกันค่ะหลายคนไม่รู้นี่เป็นข่าวจริงอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวลวงนี่เป็นข่าวจริงเลยเดือนที่แล้วค่ะสหรัฐมีการระงับเที่ยวบิน26เที่ยวบินจากสหรัฐมายังจีนคือเป็นการตอบโต้การที่จีนเนี่ยระงับเที่ยวบินจากสหรัฐมาจีนเพราะว่าเที่ยวบินที่ถูกระงับหลายๆเที่ยวบินเนี่ยมันเกิดจากว่าเขาพบผู้ติดเชื้ออยู่บนไฟล์แล้วก็เดี๋ยวนี้ จำนวนเที่ยวบินที่บินเข้ามาจีนน่ะในแต่ละเดือนเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วคือจากเดิมอาจจะบินสัปดาห์นึง 3-4 ครั้งตอนนี้มันอาจจะเหลือแค่เดือนละครั้งพอระงับครั้งหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าไฟล์นั้นน่ะมันหายไปเลยก็คือต้องไปบินอีกทีเดือนหน้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการระงับเที่ยวบินไม่มีเที่ยวบินอะไรคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่คือถ้าอยู่ในจีนจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่าอันนี้ที่ฉันมีข่าวดีซึ่งไม่ใช่ข่าวลวงอันนี้เป็นข่าวน่าจะจริงแล้วนะคะ
อืม อืม ฮะ
คือว่าไทยอ่ะที่จะเดินทางมาแต่ยังไม่มีบินตรงมาที่ปักกิ่งนะน่าจะมีเที่ยวบินที่จะบินมาในจีนเพิ่มมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้ข่าวดีจริงๆเลยนะ คือราคาตั๋วเริ่มลดลงมาแล้ว
เย
อ
อันนี้ก็คือืข่าวที่
ม
้
ดิฉัน คิดว่าน่าจะเป็นข่าวลือซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นข่าวลือที่มาก่อนความเป็นจริงคือว่าจีนเนี่ยมีนโยบายเตรียมการจะเปิดพรมแดนอันนี้คนไทยไม่ลือนะคนไทยไม่พูดไม่มีพูดถึง
อืม
อันนี้
คนไทยกลับมาพูดถึงข่าวซึ่งเป็นข่าวโอ้แล้วก็ทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ฉันจะบอกจริงๆว่าในการประชุมสมัชชาที่กำลังจะเกิดขึ้นกลางเดือนหน้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญแล้วก็ดิฉันว่ามันน่าจะเป็นเป้าหมาย หลักๆของจีนเลยซึ่งแน่นอนว่าคือ คนไทยมักจะพูดประโยคนี้ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินซึ่งไม่ใช่เฉพาะไทยได้เฉพาะในไทยดิฉันว่าเป็นเรื่องของทั่วโลกคือหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการต่ออายุของการเป็นผู้นำของท่านประธานสีแล้วก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยในช่วง 100 ปีจีนใหม่เขาก็มีเขาเรียกจงกัวเมืองความฝัน100 ปี2เป้าหมายของจีนเป้าหมายที่1เนี่ยบรรลุไปแล้วก็คือการสร้างสังคมพอกินพอใช้การขจัดความยากจนเป็นหนึ่งในนั้นเป้าหมายที่2เนี่ยเขากำลังจะเดินทางสร้างแล้วก็การประชุมสมัชชาในครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นการวางรากฐานนโยบายในการทำเป้าหมายที่2เป้าหมายที่2เนี่ยเขาอยากจะให้จีนเนี่ยเป็นประเทศสังคมนิยมที่ทันสมัยคือแปลว่าหลังจากนี้ไปอีก20
อืม
กว่าปีจนถึง100 ปีจีนใหม่เพราะว่าปีนี้เราฉลอง73 ปีจีนใหม่ถูกไหมคะเพราะว่า
ฮะ
เพิ่งฉลองไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นจีนเนี่ยพัฒนาเป็นประเทศสังคมนิยมที่ทันสมัยและยิ่งใหญ่ถามว่าทุกวันนี้เขาทำไหมเขาทำแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าหลังการประชุมสมัชชา 20 ก็จะทำเข้มข้นมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมครั้งนี้สำคัญมากเป็นการวางรากฐานและนโยบายแน่นอนว่าหลายคนก็มองว่า
อืม
ก็มีความจำเป็นจะต้องสกัดแล้วก็ถ้าข่าวลือในครั้งนี้จุดติด ก็อาจจะมีผลในสังคมจีนแต่ปัญหาก็คือบอกตรงนี้เลยในฐานะเป็นคนที่อยู่ในปักกิ่งแม้จะเป็นต่างชาติต่างเสียใจด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนในจีนทุกวันนี้ยังพูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ของไทยแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับคนจีนหลายคนทุกคนก็ยิ้มนะทุกคนก็รู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยหรอว่า
อืม
อืม
ทุกคนก็รู้สึกว่าคือเอาพูดจริงๆสำหรับในสังคมจีนเวลาที่เดินออกไปพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะดิฉันเองเนี่ยทำงานกับภาคภาษาไทยคนจีนในภาคทั้งหมดรู้ภาษาไทยแล้วก็ติดตามข่าวสารในประเทศไทยทุกคนก็จะยิ้มแล้วทุกคนก็จะบอกว่าอย่าสนใจเลยไม่น่ามีอะไรที่มีสาระเรามีเรื่องอะไรที่เราจะต้องทำมากกว่านั้นเมื่อวานนี้ก็พบกับผู้ใหญ่ของไทยท่านหนึ่งท่านก็ยืนยันว่ากำหนดการในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยที่จะไปประชุมในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน
ฮะ
ก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ที่ท่านจะมา
อืม
ก็
ที่ท่านจะมาเอเปกเนี่ยใช่ไหมฮะท่านจะมาใช่ไหมครับปทนของจีนจะมาครับ
ณ ตอนนี้ที่ยืนยันยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะคุณสุชาติก็คือท่านก็ยังยืนยันคือจริงๆแล้วใน
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยนะเราก็ถือว่าเราก็เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันแล้วก็หลายคนก็อาจจะไม่ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังการที่
อืม
นักเรียนไทยได้กลับเข้ามาเรียนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีแล้วก็ไม่ได้ว่าทุกประเทศกลับไม่ได้ว่า ไทยกลับแล้วทุกประเทศได้กลับไม่ใช่นะเราก็ถือว่าเราก็ได้
ครับ
privilege แล้วก็คนเบื้องหลังที่ทำงานก็คือทำงานกันค่อนข้างหนักมาก
หนักมากอืม
ในที่สุดเราก็ได้กลับเพราะว่าเราก็ถือว่าเราก็มีความสัมพันธ์อันดี
อืม
ครับสรุปว่าคือเรื่อง
ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอก
สรุปเรื่องข่าวลือเนี่ยกับเมืองไทยเนี่ยแบบโอ้โหแบบกระโดดงับกันใหญ่เลยมันสรุปว่าสื่อไทยเราชอบดราม่าแล้วก็ประชาชนส่วนหนึ่งก็ชอบที่จะเสพดราม่าด้วยใช่ไหมฮะ
อืมแต่ถ้าบอกอย่างนี้มันจะเป็นการตี
ใช่ดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตว่ามันมีข่าวลือบางอย่างที่มันด
อืม
ค่ะ
ีๆและควรจะเอามาลง
อ่ะ
เนี่ยเพราะว่าได้ยินมาหลายหลายสัปดาห์เนี่ยได้ยินมาตลอดว่าการผ่อนคลายในเรื่องของการเข้าประเทศกำลังมาช่วยหน่อยรบกวนสื่อไทยแหมหาข้อมูลเก่งแล้วกันช่วยหาข้อมูลเรื่องนี้ฉันว่าคนไทยจะชื่นใจมากเพราะว่าการเดินทางทั้งสองฝ่ายนะทั้งเดิน
อืม ค่ะ
อืม
ทางเข้าจีน
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนที่คุณสุชาติถามดิฉันมาตลอด
ครับ
อืมค่ะ
น่าจะเป็นปีแล้วล่ะที่คุณ
อืมค่ะ
อืม
ที่เราเจอกันว่าเมื่อไหร่
ก็ถือเป็นข่าวดีทิศทางที่มันน่าจะดีขึ้นของจีนนะคะหมดเวลาแล้วจริงๆขอบพระคุณคุณศิวตราสินพสุธาดลค่ะช่วงนี้พักสักครู่พบกันหลัง7โมงค่ะ
หล่อๆครับ ครับขอบคุณครับ